มันลูกเป็นยี่สิบสามกับยี่สิบสองเป็นยี่สิบห้า
ตอนนี้กำลังขึ้น
พอใช้ยิ้มหามันเลยต้องการ
เออ
กำลังขึ้นยิปซั่มนะครับ ให้กับ ลูกค้าอืม ใกล้ๆนะฮะในพื้นที่เขาชะเมาก่อนนะฮะก็ วันนี้หลังจากที่ ลูกค้ามีการตอบรับนะตัว ต้องความต้องการนะฮะพี่กบก็เลย
พอดีพอตัวได้
ก็ต้องเอากระบะเอามาใช้ด้วยนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่ ต้องการเนาะก็อยากจะ แจ้งข่าวนะว่าก็ เราพร้อมที่จะจัดส่งให้กับท่าน นะ ใกล้ไกลอะไรยังไงก็นะดูเรื่องราคาใจก็อยากจะให้นะสั่งเป็นเที่ยวๆได้นะอันนี้ก็ยินดีเลยนะเพื่อนๆครับยินดีที่จะ จัดส่งให้กับท่านนะครับ สามารถบรรทุกได้ถึงสี่ตันนะครับ แต่วันนี้นะลูกค้าใกล้ๆเนี่ยฮะเขารับสองตัน วันนี้ของก็คงหมดอีกแล้ว พรุ่งนี้ของก็น่าจะมาใหม่นะครับ ก็ขอนะแจ้งข่าวไว้ประมาณนี้นะครับ